เมื่อเรามาจากรถไฟใต้ดินขึ้นมานะครับ เราจะเห็น จุดตรงนี้ จะมีร้านกาแฟแล้วก็ฟู้ดสตรีทครับ แล้วก็จะมี ภาพที่เห็นอันนี้นะครับ ว่าอย่างไรนะครับ ภาพที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้เนี่ยเป็น ผ้าทอมือจากเศษผ้า และเศษวัสดุเหลือใช้ เช่น กระป๋องน้ำอัดลมขวดน้ำพลาสติก เชือกกระดาษเส้นใยเส้นด้าย ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่เหลือใช้ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจของอดัมบริกนะครับ ที่เขาเอามาทำตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภาพเต็มๆเลยครับ อันนี้ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี่ครับ ก็เป็น ผ้านะครับ อันนี้ให้ให้ให้เห็นเต็มภาพ อยู่ที่หอประชุมสิริกิติ์นะครับ นะครับเป็นภาพขนาดใหญ่นะครับถ้าดูเทียบจากขนาดคนที่เดินนะครับ อันนี้ คือสามารถมาดูกันได้ที่หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ตามที่รายละเอียดที่กล่าวมานะครับ ว่าภาพนี้มาได้ยังไงนะครับ อันนี้ไม้แกะสลักที่เห็นอยู่นี้เป็นไม้ที่แกะสลักมาจาก ไม้ประดู่นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เป็นจำหลักไม้พระราชพิธีอินทราภิเษกนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำหลักไม้พระราชทานอินทราภิเษก ประติมากรรมไม้แกะสลักขนาดใหญ่ ของอาจารย์จรูญมาถนอมนะครับ อันนี้ให้ดูภาพ เต็มๆนะครับ อันนี้จากภาพที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ในชื่อที่เขียนไว้เป็นเตินจัน วิญญารัตน์นะครับ พุเซนซิมโฟนีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ เป็นงานปักจากผ้าไหมผ้าขาวม้า ผ้าชาวเขา ปีกแมลงทับเส้นไหมเลื่อมลูกปัดเครื่องประดับชุดไทยและเศษผ้าที่เหลือใช้นะครับ พุเซนซิมโฟนีเป็นงานปักขนาดใหญ่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์นะครับ จากฉากทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดา ก็มีความหมาย จริงๆนะครับ จากภาพที่เราเห็นที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ตามรายละเอียดนี้นะครับก็ลองดู โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ